สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Sj ออนไลน์ ในคลิป EP นี้ครับผมจะมาทบทวนและสอนวิธีติดตั้งลงโปรแกรม Wondershare Filmora นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับสำหรับพ่อค้าและแม่ค้านะครับ เพราะว่ามีอินเทอร์เฟซที่สวยงาม และการใช้งานนะครับก็ระดับมืออาชีพนะครับ แค่จับลากมา ตัวที่เราต้องการตัวที่เราชอบนะครับ เป็นกราฟิกที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือนะครับ หรือว่าเป็นฟิลเตอร์นะครับ ทำให้การใช้งานงานตัดต่อคลิปนะครับ กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่อาจจะไม่มีพื้นฐานเรื่องของกราฟิก การทำงานต่างๆนะครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับปกติแล้วจะเห็นได้ว่า เมื่อเราไปทำการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับการ ลองให้เราใช้นะครับ อาจจะเป็น 15 วัน ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แต่ตอนที่เรา Export นะครับ ออกมาเป็นคลิปนะครับ จะติดลายน้ำและในคลิปนี้นะครับ EP นี้ครับจะสอนวิธีที่จะปลดล็อกนะครับ ไม่ให้ติดลายน้ำนั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมตัว ติดตั้งตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีติดตั้งกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมีไฟล์ติดตั้งสำหรับโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Wondershare Filmora นะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ ในทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาลงไว้ที่เครื่องของเรานะครับ ใน speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วความแรงของแต่ละคนนะครับ ในการ ดาวน์โหลดนะครับ เป็น Wi-Fi Fiber นะครับ เป็นเน็ตไฟเบอร์ เป็นเน็ตบ้านนะครับ ก็จะมีความเร็วและแรง แต่ถ้าเป็นเน็ตมือถือนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ speed เน็ตที่เราใช้แต่ละเดือนนะครับ เป็นเงื่อนไข ตอนนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โปรแกรมเครื่องของเรานะครับ ผมจะลากออกมาโอ้ย <laughs> ผมจะลากออกมาไว้ที่ หน้าจอนะครับที่เดสก์ท็อปก็คือตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากใครที่เคยลงตัวโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ให้ทำการลบ ไฟล์ติดตั้งตัวโปรแกรม Wondershare ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โดยการทำ uninstall ออกไปนะครับ ก็คือลบออกไปจากเครื่อง หลังจากนั้นก็ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก็เข้ามาตรงจุดนี้ ก่อนติดตั้งโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะต้องทำการ มาที่ปิดตัวแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ ก็คลิกที่มุมขวาด้านล่างนะครับ ตรงลูกศรนะครับ ตรงที่มีแถบนาฬิกาของเรา มันจะขึ้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วกดปิดนะครับ เป็น off ให้หมดเลยนะครับ ก็คือ off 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 ถ้าเป็น on นะครับ ก็กด off ให้หมดนะครับ มีประมาณ 6 ตัว มันก็จะบอกว่าให้เราเปิดนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เปิดนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ต่อไปก็ดับเบิลคลิกเข้าตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีไฟล์ ตัวแตกไฟล์ก่อนนะครับ โดยที่ไฟล์ password นะครับ ในการแตกไฟล์ ก็คลิกเข้าไปนะครับ โดยการจับลากออกมาเช่นเดียวกันนะครับ มาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปโดยการนำแตกไฟล์แล้วก็ใส่รหัสตรงนี้ลงไปนะครับ เมื่อเราทำการแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับ โอเค สเต็ปต่อไปนะครับ ผมจะ สอนวิธีติดตั้งโปรแกรมในการติดตั้งนะครับ โดยการเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Filmora ทำการติดตั้งตรงนี้นะครับ Run Admin นะครับ คลิก Run Admin นะครับ นั่นหมายความว่าติดตั้งผ่านผู้ดูแลนะครับ กด Yes 1 ครั้ง ในโปรแกรมตัวนี้ครับมันดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นที่ถูกใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้า คนที่ต้องการทำคลิปนะครับ ให้มีแบบ มีกราฟิกลูกเล่นสวยงามนะครับ ก็ใช้งานง่ายมากๆ แต่ปัญหาก็คือเวลาเราใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ ก็จะมักจะ ตอน Export นะครับ จะติดลายน้ำ เดี๋ยวจะสอนวิธีที่จะไม่ให้มันติดลายน้ำนะครับ เป็นโปรแกรม Wondershare ทำให้เป็น เวอร์ชันที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ กด next ไปแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งไปที่ Drive C นะครับ เป็น เวอร์ชัน13 นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเวอร์ชัน14 นะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือปี 2025 นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาแอดมินแป๊บนึงนะครับ ในการที่จะทำให้มันสามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ ซึ่งมันก็ใช้งานได้ตลอดนะครับ แต่เวลาเรา restart นะครับ โปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ มักจะไปลบไฟล์บางตัวของมันทิ้งนะครับทำให้ มันไม่สามารถเข้าใช้งานได้ตลอด อาจจะรู้สึกรำคาญนะครับ ต้องมาติดตั้งลงใหม่ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลัง ผ่านกระบวนการการติดตั้งนะครับ ก็กำลัง ปล่อยให้มันวิ่งไปจนครบนะครับ ติดตั้งไปที่ไดซีของเรานะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้โปรแกรมตัวนี้ก็สนับสนุนและทักแชทมาที่ ID Line ได้นะครับทำให้เวอร์ชันตัวนี้ครับไม่ติดลายน้ำนะครับ และนี่เป็นวิธีลงนะครับ สามารถสนับสนุนได้นะครับที่ ID Line ก็ทักแชทเข้ามา Wondershare Filmora 13 หลังจากที่มันขึ้นมาแล้วนะก็กดปิดไปได้เลยนะครับ มันจะเด้งเข้าไปที่หน้าเว็บของเขานะครับ ก็บอกว่าเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเด้งเข้ามานะครับ ก็ปล่อยให้มันเข้าไป เพื่อที่จะบูตเข้าสู่โปรแกรมก่อนนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่า Wondershare ก็กำลังจะทำการบูต ทำการติดตั้งนะครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าไปที่อีกจอหนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งส่วนมากปกตินะครับ คนก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะเข้าใช้งานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับทำให้เราต้องมาล็อกอินเวลาตอนที่เรา Export นะครับ มันจะทำให้เราติดลายน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับทำ วิธีทำที่จะไม่ให้มันติดลายน้ำนะครับ ก็กดปิดไป1ครั้งนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวติดตั้งของเราเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับโปรแกรมมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอของเรานะครับ ผมจะเอาให้ทุกคนดู โอเค step ต่อไปนะครับ มันจะมีลักษณะไฟล์อย่างนี้ครับ ที่เราต้องการอยู่ตอนนี้นะครับ จะมีไฟล์ที่ตัวเป็น Wondershare Filmora นะครับ คลิกขวานะครับ ที่มันเด้งขึ้นมาหน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะครับ คลิกขวา1ครั้งครับ และเลื่อนสไลด์ลงมานะครับ หาคำว่า Open File Location นะครับ กด1ครั้งครับ และมันจะเด้งขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ และเลื่อนสไลด์ลงไปนะครับ เราจะเห็นกล่องโฟลเดอร์สีเหลืองๆนะครับคำว่า 13.00 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อน สไลด์ลงมานะครับ นี่คือขั้นตอนที่จะทำให้โปรแกรมของเรานะครับใช้เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ เดี๋ยวทำการปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ก็กลับมาตัวที่เราแตกไฟล์ไว้ที่หน้าจอนะครับ ย่อลงนะครับ อาจจะย่อลงให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น2จอนะครับ เปิดขึ้นมาเป็น2จอนะครับ ก็คือเปิดเข้ามา เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกขวาตัวนี้เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการ แคร็กโปรแกรมนะครับ หรือทำให้โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่ไม่ติดลายน้ำนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะได้ไฟล์พวกนี้ออกมานะครับ ลากเข้าไปที่กล่องสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ Copy นะครับ โดยการ Copy มาวางไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง ไฟล์ 13 ของเรานะครับ ที่เป็นกล่อง 13 เห็นไหมครับ ที่เราเปิดทิ้งไว้ อันนี้ผมก๊อปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ทำการเห็นไหมครับ 2 ไฟล์ตัวนี้จากขวามือมาซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้น มาที่ตัวนี้นะครับ มาที่กล่องโฟลเดอร์ของเรานะครับ ขวามือนะครับ ทำการ Copy 1 ครั้ง แล้วก็เอามาวางนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จับมาตรงนี้นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะ ทำการ Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปที่ เมื่อกี้มันถูกลบไปแล้วนะครับ ต้องทำการ เอาไปวางไว้ใหม่นะครับ กด1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์ขึ้นมาหาคำว่า admin แล้วก็เปิด run anyway ตอบคำว่า yes นะครับ Password นะครับ ก็มาเอาตรงนี้นะครับ มันจะถามหา password แล้วก็มาคลิกตรงขวามือนะครับ ก็ copy password ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอามาวางไว้ตรงที่มันถามหา password กด process 1 ครั้งครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ตอนนี้รู้สึกว่าไฟล์ตัวนั้นมันยังไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวไปเช็คดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตรง Microsoft Defender ตรงนี้ต้องปิดด้วยนะครับ เมื่อกี้ไปเปิดมันนะครับ มันอันนี้ออฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พับลงก่อนนะครับ ก็ทำการ เอามาวางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวา แล้วก็ Run แล้วก็กดตรงมุมซ้ายด้านมือ Run Anywhere นะครับ ตอบคำว่า yes แล้วก็เอา password ตัวนี้มาใส่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่า proceed แล้วเราก็กดคำว่า patch ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งมันจะตอบว่า yes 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 กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหาย จนกว่าตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปิดไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ก็เสียงดังมากเลยนะเพลงเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการใช้งาน ดับเบิลคลิกเข้าไป ซึ่งในตัว Windows 11 นะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวรุ่นล่าสุดนะครับ มันจะมีตัว Windows Firewall นะครับ ซึ่งมันทำงานดีมากๆเลยนะทุกคน มันจะทำการบล็อกเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็นตัวที่เราไม่ได้กดยอมรับนะครับ หรือว่าได้รับการยอมรับ อันนี้เปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้เราก็สามารถเลือกเข้ามาได้นะครับ ว่าจะกดเป็น 16:9 นะครับ หรือว่าเป็น Instagram เป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็มา ตรงนี้ได้ 4:3 3:4 กด New ไปนะครับ ตามคลิปที่เราต้องการ เมื่อมันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี ลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะย่อลงนะเพื่อที่ทุกคนจะสามารถมองเห็นหน้าเมนูทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะมาลองทดสอบดูถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ของคำว่า title นะครับ ก็คือเป็นพวกข้อความต่างๆนะครับ เราก็สามารถจับลากลงมานะครับ เราชอบตัวไหนเราก็ลากมาใส่นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ นี่เป็นข้อดีของโปรแกรมตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องมาวุ่นวายนะครับ ในการสร้างเอฟเฟกต์หรือว่ากราฟิกนะครับ เราอาจจะไม่มีความรู้ในการสร้างเอฟเฟกต์กราฟิกนะครับ เราก็เพียงแค่เปลี่ยนข้อความเหล่านี้นะครับ แค่เปลี่ยนข้อความเหล่านี้นะครับ ก็ใส่ข้อความที่เราต้องการลงไป แค่นี้เองนะครับ ออนไลน์ นะครับ เหมือนกับเทมเพลตที่เขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนข้อความลงไปนะครับ โอเค ถ้าเราต้องการใส่เพลงใส่ลูกเล่นอะไรต่างๆนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองทดสอบ โดยการใส่พวก transition นะครับ หรือว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีให้ใส่เยอะมากมายเลยนะครับ มีมากกว่า 1,000 เอฟเฟกต์นะครับ ในการติดตั้งนะครับ เอาตัวนี้มาใส่นะครับ ที่ผมในคลิปนะครับ ก็มักจะใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ <coughs> ฮ่าฮ่านี่ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ก็ export เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะว่าจะติดลายน้ำไหมนะครับ ก็ export ออกไป ก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ ตามที่เราต้องการ เก็บไว้ที่ไฟล์ไหนนะครับ แล้วก็ frame rate ที่เราต้องการนะครับ ส่วนมากใน YouTube ก็จะเป็น 60 นะครับ ไม่ต้องไป 200 นะครับ ก็รองรับที่ 60 frame rate นะครับ กด export เห็นไหมครับ ปกติมันจะให้เราใส่ login หรือว่าถามหา คีย์นะครับ หากใครที่เป็นไปในลักษณะที่ไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อย เราจะมาดูผลงานนะครับในการเปิดไฟล์นะครับ ที่เราสร้างไว้และใช้ชื่อนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่มีลายน้ำ Sj ออนไลน์ที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นลายน้ำของเราเองนะ ไม่ใช่ลายน้ำของ Wondershare นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สอนวิธีติดตั้งนะครับ และวิธีทำให้โปรแกรม Wondershare ของเรานะครับ ตอน Export นะครับ ไม่ติดลายน้ำสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนี้ก็ทักแชทมาที่ ID Line ได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิปใน EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องด้วยนะครับ Sj ออนไลน์แล้วเราจะกลับมาเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ